ช่องชอบบอลเป็นช่องที่รวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องและเกิดขึ้นในโลกของฟุตบอล หากถูกใจกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เปิดกระดิ่ง ช่วยผมด้วยครับ ขอบคุณครับ ฟุตบอลถือเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่มีคนชอบมากที่สุดในโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งคุณผู้หญิงเหล่านี้ที่เลือกเดินทางตามความฝันของตัวเองด้วยการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เพราะความชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล จนถูกสื่อมวลชนในโลกของฟุตบอลยกให้เป็นนักฟุตบอลสาวที่เพียบพร้อมไปทุกอย่าง ทั้งทักษะความสามารถด้านฟุตบอล และภาพลักษณ์ภายนอกที่สวยและงดงามราวนางฟ้า คนที่หนึ่ง ป๊อปปี้ แพตตินสัน ป๊อปปี้ นักฟุตบอลสาวชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เริ่มต้นเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลที่อะคาเดมี่นักฟุตบอลหญิงของสโมสรซันเดอร์แลนด์ ก่อนย้ายไปเล่นให้มิดเดิลสโบรห์ ปัจจุบันลงเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับทีมเอฟเวอร์ตัน และทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี คนที่สอง มอร์แกน ลิดลีด มอร์แกน ลิดลีด เป็นนักฟุตบอลสาววัย ยี่สิบหก ปี ลงเล่นในตำแหน่งกองหลัง เริ่มต้นเล่นกีฬาด้วยการเล่นบาสเกตบอลและฟุตบอล ที่โรงเรียนมัธยมคาร์ดินัลกิบบอน รัฐนอร์ทแคโรไลนา ประเทศสหรัฐ เมื่อปี สองพันสิบสาม เธอได้พาทีมฟุตบอลของโรงเรียนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับรัฐ โดยแข่งกับทีมโรงเรียนนานาชาติเซนต์สตีเฟน และเป็นผู้ทำประตูในนัดดังกล่าวได้ ปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ คนที่สาม อลิชา เลมัน นักฟุตบอลสาวชาวสวิตเซอร์แลนด์วัย ยี่สิบสาม ปี ลงเล่นตำแหน่งกองหน้า ฉายแววความเป็นสุดยอดนักฟุตบอลในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ที่จัดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด จนสโมสรเวสต์แฮมดึงไปร่วมทีม ปัจจุบันเธอลงเล่นให้กับทีมแอสตันวิลล่า คนที่สี่ นอร์มา ปาลาฟอก นอร์มา ปาลาฟอก เป็นนักฟุตบอลสาวชาวเม็กซิโก วัย ยี่สิบสาม ปี ที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าและปีก เธอเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งกับทีมกวาดาลาฮาร่าเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ปัจจุบันเธอเป็นนักเตะของสโมสรปาชูกา คนที่ห้า แจ็คกี้ โกเนน แจ็คกี้ โกเนน นักฟุตบอลสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี ชาวเนเธอร์แลนด์ เล่นตำแหน่งกองกลาง เธอเคยคว้าแชมป์รายการใหญ่อย่างฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปี สองพันสิบเจ็ด และเป็นรองแชมป์ฟุตบอลโลกหญิงปี สองพันสิบเก้า ปัจจุบันลงเล่นให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และทีมชาติเนเธอร์แลนด์ คนที่หก โซเฟีย เฮอร์ตา โซเฟีย เฮอร์ตา เป็นนักฟุตบอลสาววัย ยี่สิบเก้า ปีชาวสหรัฐ เล่นตำแหน่งแบ็คขวา เธอเริ่มต้นลงเล่นสโมสรฟุตบอลระดับอาชีพให้กับทีมชิคาโกเรดสตาร์ และเป็นนักเตะหญิงคนแรกที่ลงเล่นให้ทั้งทีมชาติสหรัฐและเม็กซิโก ปัจจุบันลงเล่นให้กับทีมซิดนีย์ เอฟซี ด้วยสัญญายืมตัว คนที่เจ็ด ลอเรนซ์ เซเซนมัน ลอเรนซ์ เซเซนมัน เป็นนักฟุตบอลสาวรุ่นพี่วัย สามสิบแปด ปีชาวแคนาดา เล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหลังและกองหน้า ปัจจุบันเป็นนักเตะของสโมสรซานตาคาริต้าบลูฮีท คนที่ แปด บริตนีย์ วิลสัน บริตนีย์ วิลสัน นักฟุตบอลสาววัย ยี่สิบสี่ ปี ชาวสหรัฐ เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตู เริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี ก่อนพาทีมเรียวโคโลราโดฟ็อกชิงชนะเลิศระดับประเทศในปี สองพันสิบสาม และปี สองพันสิบสี่ เธอเคยคว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบหก ของซัมมิตลีก ปัจจุบันเป็นผู้เล่นทีมแอนเจิล เอฟ ซี คนที่ เก้า จอร์ดีน ไฮเอมา จอร์ดีน ไฮเอมา เป็นนักฟุตบอลสาววัย ยี่สิบ ปี ชาวแคนาดา เล่นตำแหน่งกองหน้า เธอทำประตูแรกให้ทีมชาติแคนาดาเมื่ออายุ สิบหก ปี และเป็นนักฟุตบอลหญิงคนแรกของแคนาดาที่ยิงประตูในรายการยูฟ่าวีเมนแชมเปี้ยนลีกได้มากที่สุด ปัจจุบันเธอเป็นนักเตะของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง และเป็นแฟนสาวของอัลฟอนโซ เดวี นักเตะทีมบาเยิร์นมิวนิก คนที่ สิบ อเล็กซ์ มอร์แกน อเล็กซ์ มอร์แกน วัย สามสิบสอง ปี ชาวสหรัฐ เล่นตำแหน่งกองหน้า เธอเป็นนักฟุตบอลมากความสามารถ มีประสบการณ์การเล่นที่โชกโชน คว้ารางวัลมาแล้วมากมาย เธอเคยคว้ารางวัลซิลเวอร์บูทหลังยิง หก ประตู และจ่ายให้เพื่อนยิง สาม ลูก ในการแข่งขันฟุตบอลโลกหญิงปี สองพันสิบเก้า และคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกหญิง สอง สมัยในปี สองพันสิบห้า และปี สองพันสิบเก้า ปัจจุบันเธอเป็นนักเตะของสโมสรซานดิเอโกเวฟ เอฟซี